สวัสดีเพื่อนๆชาวระบายหนังทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีความรู้สึกหลังดูหนังเรื่อง The Up Rank อาชญาเกมมาพูดให้ฟังครับ
มึงจ้างได้ กูก็จ้างได้ว่ะ
โอเคครับผมสำหรับหนังเรื่อง The Up Rank อาชญาเกมนะครับผมเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ชื่อว่ายูเป็นเด็กที่ติดเกมเอามากๆจนวันหนึ่งได้ไปพบกับกลุ่มของโฮมพีทและทอยนะครับผมซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนที่รับจ้าง up rank นะครับผมกลุ่มของโฮมก็ได้ชักชวนให้ยูเข้าร่วมในการทำเรื่องรับจ้าง up rank นะครับผมทำให้ยูได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของโฮมพีทแล้วก็ทอยนะครับผมทำให้ชีวิตของตัวยูเนี่ยเริ่มพบกับชีวิตวัยรุ่นที่เริ่มจากความสุขไปจนถึงจุดที่ดำดิ่งที่สุดในชีวิตนะครับผมเรื่องราวคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะก็ความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่อง The Up Rank อาชญาเกมนะครับผมเป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่เล่าในอีกมุมมองเด็กติดเกมนะครับผมจนนำไปสู่การพัวพันในเรื่องราวต่างๆในชีวิตทำให้ชีวิตในวัยรุ่นของตัวละครเนี่ยดำดิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งในความรู้สึกของผมหลังจากที่ผมดูหนังจบนะ ต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่ผมชอบด้วยความที่ หนังแนวเล่าเกี่ยวกับปัญหาสังคมชีวิตวัยรุ่นชีวิตที่เรียกได้ว่ามันอาจจะไปตรงกับชีวิตของใครหลายๆคนไม่ว่าจะกำลังประสบอยู่หรือเคยผ่านชีวิตช่วงนั้นมันมาแล้วนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องฟิกว่าเป็นเรื่องของเด็กติดเกมนะคือในหนังเรื่องนี้ถ้าให้ ตีความจริงๆอ่ะมันเหมือนกำลังดูชีวิตของวัยรุ่นที่มันไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้วก็เลือกวิธีที่ตัวเองคิดว่ามันสบายที่สุดแต่สุดท้ายก็ต้องไปประสบพบเจอในแต่ละมุมของแต่ละคนที่เจอกันนะครับผมซึ่งมันจะเป็นพล็อตหนังที่ผู้กำกับอ่ะกล้าหยิบประเด็นของเด็กติดเกมเนี่ยกับการปั๊มแรงมาตีความให้มันเป็นหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยบวกกับเรื่องราววุ่นวายของชีวิตวัยรุ่นอันยุ่งเหยิงเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะถึงอาจจะไม่ได้แบบดีมากอะไรนะแต่ความรู้สึกอ่ะมันก็เหมือนเราดูอารมณ์เหมือนฉลาดเกมโกงนะมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ใช่ชีวิตวัยรุ่นที่ colorful อ่ะมันจะไม่ใช่แบบนั้นมันจะเป็นแนวแบบ dark ไปเลยอ่ะ แล้วมันก็จะ dark ลงไปเรื่อยๆ dark ลงไปเรื่อยๆดิ่งลงไปเรื่อยๆผมต้องบอกว่า <laughs> ระหว่างที่ผมดูอยู่จนหนังเริ่มจะจบเนี่ย มันทำให้ผม เหมือนสัมผัสกับมันได้เรื่อยๆรู้สึกกับมันได้เรื่อยๆนะด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่า ชีวิตบางช่วงบางตอนเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยอาจจะไปตรงกับในบางช่วงบางตอนของในหนังนะมันเลยทำให้เรารู้สึกอินกันได้นะสำหรับใครที่เคยผ่านในช่วงชีวิตที่แม่งโคตรจะยุ่งเหยิงอ่ะในชีวิตวัยรุ่นนะ ก็ค่อนข้างที่จะอินกับมันไปเรื่อยๆนะครับผมต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ dark เลยแหละเป็นการเล่าเรื่องราวของเด็กติดเกมที่แม่งจะ dark dark เลยแหละ มันแบบถามว่ามันดีไหมผมมองว่ามันดีนะตัวหนังมันพาเราหนังมันจะเริ่มแบบหม่นเข้าไป หม่นหม่นลงไปเรื่อยๆเริ่มหม่นหม่นจนกลายเป็นดำดำมืดไปเลยส่วนตัวละครหลัก4ตัวคือยูโฮมพีทแล้วก็ทอยนะตัวละครทุกตัวเล่นดีหมดนะแต่ถามว่าตัวละครที่ผมชอบที่สุดอ่ะผมชอบ2ตัวได้ไหมคือผมชอบตัวละครของโฮมกับพีทเนี่ยด้วยความที่อารมณ์ของตัวละคร2ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีสีสันเยอะมากๆเลยแหละในหนังอะนะค่อนข้างที่จะมีหลายมิติให้เราได้เห็นมันเลยทำให้รู้สึกว่าผมชอบตัวละคร2ตัวนี้แล้วกันนะขอเป็น2ตัวแล้วกันนะ ต้องขอบอกว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยเล่นดีหมดนะครับผมโดยรวมแล้วนะแต่ก็ที่ชอบก็คือ2ตัวที่บอกไปนะครับผมในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมต้องบอกว่าเนื้อเรื่องอ่ะส่วนใหญ่เราจะได้เห็นเนื้อเรื่องแบบเนี้ยองค์รวมประกอบประมาณเนี้ยจากหนังฝรั่งแทบจะ 100% เลยนะแต่ว่าหนังไทยอ่ะโอกาสที่จะทำ หนังแนวแบบประมาณเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากซึ่งถ้านับที่เคยดูมาได้ก็คือฉลาดเกมโกงเนี่ยแล้วก็จะมาเรื่องเนี้ยที่เล่าปัญหาชีวิตของวัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็แล้วแต่นะแต่ก็ไม่ค่อยได้เห็นจากในหนังไทยนะซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้แบบผมต้องบอกว่าดีเป็นหนังที่ทำออกมาแนวชีวิตดราม่าได้แบบโอเคเลยแหละมันโอเคเลยแหละถึงจะมีช่วง กลางๆเรื่องนะที่เขาจะ เล่าปัญหาตัวละครทั้ง4ตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะเจาะประมาณนึงอยู่ว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมีปมปัญหาอะไรประสบพบเจอกับอะไรอยู่อะไรประมาณนี้นะก็ ทำออกมาได้ดีนะแต่ก็อาจจะมีบางตัวละครที่อาจจะค่อนข้างที่จะเล่า เอื่อยไปนิดนึงนะแต่องค์ประกอบโดยรวมผมมองว่ามันโอเคมากๆเลยนะครับผมทำให้เราตามติดชีวิตตัวละครอ่ะค่อยๆรู้ปมปัญหาของตัวละครแต่ละตัวในหนังไปนะครับผมก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่เป็นหนังแนวชีวิตที่ผมชอบนะหนังไทยนะถือว่าชอบนะ อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะผมต้องย้ำว่าส่วนตัวผมเองนะคือเพื่อนๆไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงอันนี้ก็มันแล้วแต่ความรู้สึกคนนะส่วนตัวของผมอะคือผมรู้สึก ชอบนะแล้วก็ปีนี้ปี 2022 อ่ะต้องบอกว่าหนังไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะทำออกมาให้เราได้เห็นหลากหลายแนวมากนะในปีนี้เลือกดูนะสำหรับหนังไทยนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอีกหนังอีกแนวนึงนะที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะน่าจะชอบแหละหนังประมาณนี้นะหนังชีวิตหนังเล่าถึงปัญหาของวัยรุ่นที่ประสบพบเจอนะผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบเลยแหละถือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ ในปีนี้ที่ผมมองว่าทำออกมาได้ดีฮะแล้วก็สนุกอารมณ์ของหนังอารมณ์ของตัวละครอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันจริงมันคือชีวิตจริงของคนอ่ะที่แม่งไม่ได้สวยหรูหรอกก็นี่อันนี้ก็คือความรู้สึกของผมละกันสั้นๆเพราะว่าหนังเพิ่งเข้าโรงด้วยนะก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะผมต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนื้อเรื่องดี ตัวละคร นักแสดงเล่นดีทุกคนนะครับผมหนังเรื่องนี้ตีแผ่ออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยนะถ้าตี กว้างๆนะไม่ได้ตีแค่เป็นเด็กติดเกมนะครับผมเป็นแบบ ปัญหาสังคมปัญหาวัยรุ่นอ่ะก็อยากให้ทุกคนไปดูครับผมสำหรับหนังเรื่อง The Up Rank อาชญาเกมครับ โอเคครับผมขอให้คะแนนกับ The Up Rank อาชญาเกมไว้ที่8เต็ม10ครับ โอเคครับผมก็เล่าความรู้สึกทั้งหมดไปแล้วนะครับผมหลังจากที่ได้ ดูแล้วก็มา พูดคุย กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมให้ฟังกันก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำให้ไปดูครับเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่เนื้อเรื่องดีมากๆนะครับผม แล้วก็ <coughs> สำหรับใครที่ ได้ดูแล้วนะ ความรู้สึก กับหนังเรื่อง The Up Rank เนี่ยเป็นยังไงก็มาช่วยกัน คอมเมนต์พูดคุยเป็นเพื่อนกันนะครับผมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็เป็นความรู้สึกของแต่ละคนเลยนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนไม่ให้ พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับผมวันนี้ระบายหนังของเราต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะครับ